สวัสดีครับวันนี้เรามีสินค้าแนะนำนะครับจากบริษัทเมกาซิปเป็นสินค้าดีๆวันนี้มาแนะนำให้แฟนเพจซูซูกิ ได้รู้จักกันนะครับเรามารู้จักกันเป็นเรือยางนะครับผมเรือยาง เป็นเรือยางที่มีความยาว 4.2 เมตร กว้าง 2 เมตร น้ำหนักเรือ 118 กิโลกรัมสามารถบรรจุผู้โดยสารได้ถึง 8 คนนะครับ สำหรับลำนี้เราติด 60 แรงนะครับเราติดเครื่อง 60 แรงตัวท้องนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมส่วนยางนี่จะเป็นไฮเปอรอนเป็นยี่ห้อพอลอนซีนะครับผมเป็นผ้าใบสามารถพับเก็บได้ใช้เวลาเก็บแป๊บเดียวไม่ถึง1 นาทีนะครับผมเราขายพร้อมชุดกับรถเทรลเลอร์รถเทรลเลอร์นี้พิเศษที่เรามีทะเบียนให้เรียบร้อยไม่ว่าท่านจะขับไปต่างจังหวัดที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนใหญ่รถทะเบียนเทรลเลอร์ปกติทั่วไปจะไม่มีทะเบียนแต่ของเรามีทะเบียนให้จะไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าจะ มีการเรียกตรวจอะไร เราถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ มีเล่มมีอะไรโอนสิทธิ์กันได้ตลอดนะครับทะเบียนมีเบาะนั่งนะครับผม สามารถเปิดได้นะครับผม นะครับนี่ถังน้ำมัน 50 ลิตรจากอิตาลีเลยนะครับผมถังน้ำมันจากอิตาลีเลย 50 ลิตรนะครับผม มี control นะครับผม มีวัดรอบ ความเร็ว RPM แล้วก็มีห้องเก็บแบตเตอรี่แล้วก็มีข้างในจะมีสวิตช์แบตเตอรี่นะครับเปิดปิดนะครับสะดวก แล้วก็มีห้องเก็บสมอเก็บเชือกนะครับตรงนี้นะครับ ผมเก็บเชือกเก็บสมอนะครับ เป็นเรืออเนกประสงค์ที่สามารถไม่ว่าจะเป็นเรือยอชต์จะเป็นเรือเดงกี้ไทยเรือยอชต์หรือเรือเอาไว้สำหรับคาตามารานเวลาเข้าหาดไม่ได้เอาเรือลำนี้ก็เป็นเรือสำรอง ซุกไปกับเรือคาตามารานเพื่อจะใช้เป็นเรืออเนกประสงค์ในการเข้าหาดนะครับผม ขั้นตอนในการเก็บหลังคานะครับแป๊บเดียวครับไม่ยากเลยครับไม่ถึง1 นาทีนะครับ ดึงลงมานะครับแล้วก็เอาของออกเนี่ยครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ดึงลงมา แล้วเอาของออกนะครับผม แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับผมค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ ง่ายนิดเดียวเองครับเหมือนกันครับเวลาเปิดก็แป๊บเดียวครับ มือ